ที่นี่บ้านสวนใจใสค่ะ บ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านชมจันทร์นะคะ บ้านหลังนี้ขายดีมากค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่ได้นั่งเล่นนะคะ นั่งดื่มกินนะคะ นั่งปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ อ่ะมาดูบรรยากาศภายในบ้านกันนะคะ มีโต๊ะนั่งเล่นหน้าบ้านสองตัว บรรยากาศภายในห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ มีเตียงใหญ่มากนะคะ ขนาดเจ็ดฟุต มีโต๊ะวางกระเป๋า ติดแอร์เรียบร้อยนะคะ อันนี้พอดีวันนี้มีเด็กๆนะคะ จะมาจัดปาร์ตี้กันนะคะ ก็เลยขอนอนหลังนี้หกคนนะคะ เราก็เลยจัดให้เขานะคะ เขาจองมาในโปรหัวละเจ็ดร้อยนะคะ พร้อมอาหารเย็น มีอาหารเย็นอาหารเช้าที่พักนะคะ หัวละเจ็ดร้อยบาทนะคะ อาหารเย็นอิ่มไม่อั้นนะคะ มาดูพื้นที่หลังบ้านกันค่ะ ออกมาหลังบ้านนะคะ เป็นห้องน้ำห้องใหญ่ค่ะ พร้อมด้วยห้องครัวค่ะ ห้องครัวมีตู้เย็นนะคะ กาน้ำร้อน อุปกรณ์ จานชาม แก้วน้ำ หม้อข้าวไฟฟ้านะคะ กะละมัง เอาไว้ใส่ปิ้งหมูปิ้งไก่นะคะ ไว้ย่างหมูย่างอาหารทะเล แล้วก็ตะกร้านะคะ หม้อ เตาแก๊สปิกนิกนะคะ อ่า พร้อมด้วยถังขยะอีกสามใบนะคะ แยกขยะเปียกขยะแห้งแล้วก็แยกขวด อ่า ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ ลูกค้าที่เข้าใช้ครัวประกอบอาหารนะคะ กรุณาช่วยเก็บล้างอุปกรณ์ที่ใช้ แยกขยะเปียกขยะแห้งให้ด้วยนะคะ ปลอถ้าไม่ล้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอค่าแม่บ้านมาล้างให้ ดูบรรยากาศภายนอกนะคะ เป็นครัวไทยวิถีแบบบ้านๆนะคะ มีเตาไทยนะคะ เอาไว้ต้มยำทำแกง มีเตาย่างนะคะ แล้วก็มีสวนผักเป็นๆหลังบ้าน ตรงนี้ปลูกผักไร้สารนะคะ ผักออร์แกนิกค่ะ ที่นี่ปลูกส่งแมคโครนะคะ ปลูกส่งร้านอาหารชื่อดังในกรุงเทพนะคะ พื้นที่ทั้งหมดปลูกผักทั้งหมดสิบไร่นะคะ มีบ่อน้ำสวยงาม วิวภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ รอบบ้านเลย บ้านหลังนี้จึงขายดีมากนะคะ มาดูบรรยากาศข้างๆกันค่ะ มีโต๊ะใหญ่นะคะสำหรับนั่งทานนั่งปาร์ตี้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเสริม มีเก้าอี้เสริมด้วยนะคะ พร้อมกับพื้นที่จอดรถหน้าบ้าน หลังนี้นะคะ จองได้ในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองนะคะสำหรับสามท่านนะคะ หรือสำหรับสี่ท่านก็ได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พร้อมอาหารเช้า สนใจทักมาเลยนะคะ